มันขึ้นช้าลงน้อยลงได้
ใช
ใช่ค่ะ
่
นะคะ มันไม่ได้มีส่วนผสมที่ว่าจะไปช่วยลดสิวทันที
ใช่
แต่มันเป็นการบำรุงตั้งแต่แรก สร้างรากฐานให้เป็นปึกแผ่น
อื
ใช่ค่ะอ่า
ว่าอย่างนั้นเถอะ
มใช่ค่ะ
ใช่
เนอะ
ตายเธอจะสร้างชาติเหรอฮะ
แน่นอนสิ ฉันต้องสร้างชาติทุกอย่างเนี่ยนะ
พูดลักษณะพูดแล้วเห็นหน้าเขาเหมือนแบบนั่งอยู่หลังม่านไม้ไผ่เหมือนบัญชาว่าชาติจะแข็งแกร่ง
ใช่
มีสายเข้า
ใช่ใช่
มีสายเข้าครับ
มาแล้วเมาฉันอ่าสวัสดีค่ะ
คุณจันทร์ครับ
คุณอะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
คุณจัน
ะ
ค่ะ
เฉยๆนะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ค่ะ จากกรุ
ับ
ะ
งเทพนะคะ
จันค่ะ
มีปัญหาเรื่องผิวเรื่องอะไรเอ่ย
ชื่อจันค่ะ ชื่อจันค่ะ โทรจากกรุงเทพค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณจันฟังจากโทรศัพท์นะคะ จะอย่าฟังในทีวีนะคะ เสียงมันช้าค่ะ
ค่ะ
อ่ามีปัญหาผิวอะไรเอ่ย
ผิวดำคล้ำอะค่ะ
ผิวดำคล้ำ
อ๋อผิวดำคล้ำก็คือเหมือนเหมือนเจ้าของเองก็เหมือนกันเป็นคนผิว
ต้อง
ฮะ
อ่า
ดำคล้ำก็คือใช้ง่ายๆคือดินเอเซรั่มแล้วก็ตัวเนี้ยตัวนี้แล้วก็ตามด้วย day ตอนกลางวันแค่
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ
ตัวนี้ก็คือสุขภาพน่าจะดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ได้ถึงความเปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ยอะเดี๋ยวให้ดู
นี่
ใช่
นี่ดูขอโทษ
ดูคอม compare ค่ะ
คุณคุณคนนี้คือคุณแม่บ้านที่บ้านอะนี่เห็นไหม
ยังดูดีขนาดนี้
ค่ะ
อ๋อคุณแม่บ้านนี่ยังดูดีขนาดนี้เนี่ยนะคะ เห็นไหม
ฮัลโหลค่ะ
ไม่น่าเชื่อ
ใช่ค่ะ เพราะว่าหน้าเขาจะมีปัญหาเรื่องฝ้าเยอะมากมาก
อ๋อ
ทางหน้าเลยค่ะหนูเคยเห็น
เลยค่ะ ทั้งหน้า
เนาะ
ทาง
ค่ะ
เนี่ย
หน้าค่ะ
คนนี้เขาเป็นคนจังหวัดอะไรอะพี่คนเนี้ย
มุกดาหารค่ะใช่ค่ะ
มุกดาหารยังใสได้ขนาดนี้ ขอโทษแล้วคุณพี่อยู่กรุงเทพเนี่ยนะ คุณพี่อย่ายอมแพ้นะคะ คือต้องบอกว่าเราไม่ได้
ค่ะ
แดดน้อยกว่ากรุงเทพ
ใช่เราไม่ได้ว่าว่าแบบว่า เออ คนต่างจังหวัดนู่นนี่
คนต่างคือต่างจังหวัดมันมีโอกาสโดนโดนโดน
มันแดดเหรอ ถ
ถ้าใชู้
แดดเยอะ
ก
แล้วจะ
กว่า
แดด
ไม่กลับมาดำใหม่ใช่ไหมคะ
อะไรนะ
จะไม่กลับมาดำใหม่
ไม่ค่ะการันตีได้เพราะว่าของเราไม่มีส่วนผสมของยาค่ะ
เหรอคะ
อ่าแต
การันตีได้
มันจะไม่อันต่รายใช่ไหมคะ
ไม่อันตรายค่ะ เพราะว่าบริษัทของเราก็คือ
มีออยรับรองครับ
มีอย. แล้วก็เป็น GMP เรียบร้อยค่ะ
ขอโทษเขาได้รางวัลจาก European Cosmetic นะคะ
ใช่ค่ะ
The Best Active Ingredient
เหรอคะ ถ้าใช้แล้วจะเห็นผลภายในกี่วันคะ
หนึ่งอาทิตย์ค่ะ
หนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
นี่
สัปดาห์ครับ
คือน้องเขาใช้อยู่แล้วค่ะ ก็คือเห็น
ใช่ค่ะ
พี่
ผล
ถ้าเลิกใช้มัน
จันครับเห็นผลเร็วมากก็น่ากลัวนะฮะ
เออถูกสามวันเจ็ดวันนี้ก็น่าพังได้
ค่ะ
อีกคืนเดียวเห็นเลยเนี่ยคืออันอันนี้ต้องหยุดเคลี้
ค่ะ
อ่า
ยงทิ้งนะฮะ
แล้วถ้าเผื่อเลิกใช้มันก็จะไม่กลับมาดำอีกใช่ไหม
นะยังไงลองโทรมาสั่ง
ไม่
ไม่ดำ
คะ
ไม่
ดาม
ค่ะ การัน
ดำ
ครับ
ตีได้เลยค่ะ
ค่ะ
ไม่ดำค่ะ
อ๋อค่ะ
ถ้าคุณพี่ตากแดดใหม่ก็ดำอะนะคะ ต้องระวังนะคะ ไม่ใช่ว่าแบบว่าใช้ครีมเราแล้วก็ออกไปตากแดดแบบว่าสู้นานหนักเหมือนเดิม
อ๋อ ค่ะค่ะ ค่ะได้ค่ะ
นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่
ขอบคุณค่ะ
สวัสดี
ส
ะ
ค่ะ
วัสดีครับ
คือถ้าจะออกแดดอะออกได้นะคะ แต่ให้ทากันแดดของเรา SPF 60 ถ้าเติมได้ทุก 2 ชั่วโมงยิ่งดี
ครับ
นะคะ
อ่าใช่ค่ะ
อ่ะผิวหน้าไม่สม่ำเสมอตรงข้างแก้ม แล้วก็คางสีจะคล้ำต้องรักษาอย่างไร
โอ้ยนี่เหมือนหนูเลย
อ่า
ช่วงทีโซน
ฮะ
จะคล้ำคือแบบ
ค่ะ
คือทาแป้งเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตรงเนี้ยแป้งจะหายไปก่อนเลยช่วงทีโซนจะหน้ามันมากดูจากในรูปเนี่ย
อืม
อือหือ
คือแบบ คล้ำมาก แต่พอใช้ตัวเนี้ย
ฮะ
แล้วมันก็จะดีขึ้นเป็นแบบนี้
นี่
นี่
เขาบอกว่ามีคนโทรไม่ติดน่ะ ถ้าโทรไม่ติดเราสามารถโทรไปที่ call center นี้ได้ใช่ไหม
นี่ค่ะ
ได้เลยค่ะ
คะ
ได้เลยค่ะ
ในเวลาทำการปกตินะคะอาจดนะ
ค่ะ
0 2 3 4 7 0 6 3 6 นะคะ 0 2 3 4 7 3 6 0 6 3 6 นี่คือเบอร์ออฟฟิศเลยใช่
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเบอร์มือถือเนี่ยอาจจะแบบว่าโอ้ไม่ทัน
ค่ะ
นะ แต่ว่าส่ง SMS มาก่อนก็ได้เอาสายมาอีกแล้วเหรอฮอตฮิตเลยคุณนุ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณสุครับ
ค่ะ
หัวหินเป็นไงบ้างครับ
เป็นหินมีหอยค่ะ
สบายดีค่ะ
ฝรั่งนั่งคอย
จนติดหิน
ติดหิน ไม่มีหินไม่มีหินไม่มีหอย มีแต่
ค่ะ
พอแล้วมีปัญหาเรื่องผิวอะไรคะ
อ้าวไปไหนแล้วคุณสุ
เงียบเลย
ไปหา ไปหาหอยหรือไปหาหิน
กำไปหาหอย ไปหาหอยค่ะ
คุณสุครับ
ค่ะ
คุณสุมีปัญหาอะไรเอ่ย
ครับ มีปัญหาเรื่องอะไรครับ
อ่า คุณแม่เป็นฝ้าค่ะ เป็นฝ้าหนามากอะไรเงี้ย
โอ้ตายแล้วต้องเจอตัวนี้ฮะต้องซัด
อ๋อตัวนี้เหมาะเลยค่ะ
Absolute Perfect Spot Elas Eraser เนี่ยเข้าไปนะฮะ
แต่ถ้าเป็นคุณแม่ก็คือต้องใช้ตัว
อ๋อ
DNA ด้วยนะคะ
อ๋อ
อ่าเพราะว่าคือถ้าอายุเราแก่
จะได้เรื่องริ้วรอย
อ่าถูกต้องก็คือริ้วรอยที่ลึกโดยตรงเลยไอ้ DNA
อ่า
ฮะ
แล้วก็คือใช้คู่นี้ได้เลย
ใช้ใช้ตัวไหนบ้างอะคะ
เนี่ยค่ะสามตัวที่โชว์
สามตัวนี้
อ่ะอ่ะ
อยู่นี้
ครับ
DNA ค่ะ แล้วก็ตามด้วย spot
แล้วก็
อีกตัวหนึ่งฮะ กันแดดด้วยครับ
ครีมกันแดดด้วย
อ่
เซต
ค่ะ
า
นี้ฮะมีสี่หนึ่งสอง
ถ้าเป็นฝ้านะถ้าเป็นฝ้า
สามอย่างใช่ไหมคะ
สี่ชิ้นครับสี่อย่างฮะ
สี่ชิ้น
สี่อย่าง
สี่อย่างค่ะ
สี่อย่างครับ
แต่ในราคาโปรโมชั่นเบ็ดเสร็จแถมนู่นแถมนี่แล้วนะ
ใช่แถมด้วย
จะอยู่ที่ 2,000 กว่าบาท
อ่านิดๆนั่นเองค่ะ
สองพันเจ็ด
นะคะ 2,007นิด
ใช่
ๆ แต่แถมโฟม แถมตัวบำรุงปรับสภาพผิว คือคือแถมจนถือไม่หมดน่ะ
ค่ะ
ว่างั้นเถอะนะคะเพราะคุณแม่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
นอกจากจะผิวที่
แล้วจะสั่งซื้อยังไงอะคะ
0879921555 โทรมาตอนนี้ได้เลย
ครับ
ค่ะ
โทรมาตอนนี้ได้เลยเหรอ
รีบ ๆนะฮะยี่สิบสายนะครับราคาพิเศษ
ใช่แล้ว
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
ขอบคุณ
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
ครับ
อายุ 15 ไม่ได้มาเป็นสาวรำวง แต่ว่ามีเรื่องผิวเยอะนะคะ ก็เลยทำยังไงดี
อันนี้ก็คือเกิดมาจากฮอร์โมนของเราอยู่แล้ว
ฮอร์โมน
อายุสิบห้าคือแบบ
อืม
อ๋อ
ยังยังยังเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ยก็คือใช้ไอ้ตัวอ่อนๆก็คือใช้อัพสูตตัวเดียวก็พอแล้ว
ฮะ
อ๋อเพราะฉะนั้นหนูก็บำรุงอย่างที่พี่หญิงบอกไปรากฐานแข็งแรงปุ๊บสิวมันก็จะไม่ขึ้น
ค่ะ อืม ถูกต้องค่ะ
นะคะอ่ะดูจากเวลาแล้วที่ยังเหลือเวลาอยู่อีกไหมเนี่ยเนอะอีกโอ้โหปิดท้ายดีกว่า ให้ทั้งคุณนกและคุณฝ้ายฝากถึงผลิตภัณฑ์ลาวันเดอร์ดีกว่าค่ะ
ค่ะ ก็คือว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือยอมรับว่าใช้เองแล้วก็เห็นผลจริง ก็คืออยากจะบอกต่อให้ท่านผู้ชมได้ใช้ลองลองใช้ดูบ้างค่ะว่า
อืม
พอใช้เข้าไปแล้วสภาพหน้านี่มีการเปลี่ยนแปลงจริงหรือเปล่า
นี่ส่วน
ฮะ
นะคะ
คนนี้
ก็อยากจะฝากบอกนะคะว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ถ้าอยากจะกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหรือจากวัยเด็กที่ดูหน้าแก่
อืม
แล้วกลับมาแก่และหน้าเด็ก
อ่า
อ่ะ
ใช้เถอะค่ะลาวันเดอร์ดีที่สุดค่ะ
ผู้ชายเขามีเป็นล็อตเนี่ยเป็นถัง
ใช่
เป็น
ค่ะ
เป็น
ถัง
เป็นถัง
ถัง
โอ้คือใช้เขี่ยทิ้งเขี่ยทิ้งงี้
การันตีคุณภาพอีกทีได้ไหมฮะ
อ่ะถูก
รางวัลจาก
รางวัล
รางวัลจากประเทศก็คือเมืองโคโลนประเทศเยอรมัน
ค่ะ
ฮะ
The Best Active Ingredient Innovation ปี
The best ค่ะ
2008 นะคะ ผ่านการรับรองจากอย.แล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีทั้งเอ่อ GMP
GMP
FDA ด้วยค่ะ ก็คือ FDA นี้สามารถส่งออกนอกได้เลย
ค่ะ
ว้าว
การันตีได้
นี่
ขของเขาขายฝรั่งเศสและลาวนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกต้องเอา
ค่ะ
รับตัวแทนจำหน่ายด้วย
เป็นว่า ใครที่อยากจะเป็นตัวแทนจำหน่าย
ค่ะ
หรือใครที่อยากจะมีผิวขาวใสไร้ริ้วรอย โทรมาเดี๋ยวนี้เลย 0879921555 หรือนะคะในพรุ่งนี้ก็เป็น 023470636 ด้วย วันนี้พวกเราทั้งหมดหมดเวลาแล้ว
ค่ะ
อ้อยอิ่งมานานมากแล้ว เราจะไปกรีดกรีดกรีดทากันต่อนะคะ โอ้เอาเป็นว่ากลับมาเจอกับพวกเรานะคะได้ใหม่ในรายการโชว์ของลับกับผลิตภัณฑ์ดีๆ ลับๆที่เราจะนำมาเปิดเผยนะคะ วันนี้เราทั้งสี่คนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ